น่ารักมาก
อาจจะไม่มีหรือเปล่า
นี่
หายากมากนะ
ฟันเลยเหรอ
ทุกคนวันนี้เรามาแกะ Baby Three เวอร์ชัน2แบบยกบ็อกซ์ มีทั้งหมด8กล่อง
หรือเปล่า
ใช่
เริ่มแกะกันเลย
แกะกันนะทุกคน
A few moments later.
นี่ทุกค
แกะกล่องไหนก่อนดีล่ะ
น กับนี้ก่อน เอ้ย
วัน
ไม่ดูกัน นี่
เฮ้ย
ไก่
น้องไก่เหรอ
ขยับตามน่ารักมากน้องไก่ร้องไห้
เหรอ ไหนดูการ์ดดีใช่เปล่า
ใช่
นี่น่ารักมากเลยพี่ขอดู
เจอแรกมาแล้ว
เจอได้ดักไก่
เอามาตัวต่อไป
มีแปดทั้งกล่องเลย
ทั้งหมด8กล่อง โอ้โหแกะไม่เหลือสภาพกล่องเลย
เรายังไม่ดูการ
แกะแล้วสภาพยับเยิน
ไม่ดูการเลย ตัวแรกตัวไหน
อะไร
ตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าสุดเลย
เหรอ
โอ้ยตัวเขียว
ขยับตาไม่ได้
นี่น่ารักอยู่นะ แม่ว่าอ่ะ
ไปต่อไป
กล่องต่อไป อยากได้คาปิบาร่า
จะได้ไหมนะจะมีคาบิบาร่าไหมเนี่ย ห้ามดูกัดดูกัด
ถ้าได้คาปิบาร่า ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับ
ทำไมล่ะคะ
ได้อะไร
แมวแมวแมวน่ารักมาก
เหรอ โอ้โหน่ารักมากตัวสีขาวเหรอ
รู้น้อง
น้องเป็นตาอะไรอ่ะตาโกรธ
ใช่ตาโกรธ ตาโกรธ น้องคาปิบาร่าจะอยู่ตรงกลางไหน โอ้ยแกะยากเย็นแน่นอน
โอ้ย แกะไม่ดีเลยทำไมแกะรีบจัง
อยากได้น้องคาปิบาร่า ได้น้องคาปิบาร่า
อาจจะไม่มีหรือเปล่า
นี่
หายากมากนะ
ฟันเลยเหรอ
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
อ้ายตากิ้งด้วย
ตากินได้ด้วย
คาปิบาร่า ใครคือคาปิบาร่าก็มาอยู่กับเรา
น่ารักจังเลยนะ
นะ
เฮ้ยกี่กล่องเราจะได้ secret บ้างไหมเนี่ย
โอ้ยครึ่งทางแล้ว เหลืออีก4กล่องจะได้ไหม secret อะ
ต้องได้ต้องได้ต้องได้
คาบิบาร่าได้แล้ว secret เราจะได้ไหม
ไม่ใช่
โอ้ก็น่ารักอยู่นะ
ตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องเหรอ
ตัวหน้ากล่องก็น่ารักอยู่นะ
ตัวหน้ากล่องเลยเหรอ
ดูดิ
เอารีบจัด
โอ้ยสกาย ทำไมรีบจังเลยเหรอคะ
อยากได้ซีเค
มันถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
เออไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ secret ก็ดีใจ
เสือ
ไหน ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ตากิ้งน่ารัก
ว้ายน่ารักอยู่นะลูกตาลอง
สองกล่อง
โอ้ยเหลืออีก 2กล่องแล้วเคาะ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 มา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 
แกะคนละกล่องกับแม่ไหม
secret มา
มาว่าใครจะดวงดีกว่ากัน
ดูซิใครจะได้ secret อ่ะให้เลือก
ไม่ดี โอ้ย
ดูสิใครจะดวงดีกว่ากันห้ามดูการ์ดนะ หลับตา เฮ้ย
เนี่ยยากมาก
นี่
หลับตาห้ามดูการ์ด
เนี่ยโคอาล่าแม่ยังไม่มาเลยเนี่ย
อยากได้คออาลา
ทึบดึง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  พร้อมกันไหมแกะยัง
พร้อมกันเลยสกายฉีกดิเอาแม่ก่อนก็ได้ แม่ก่อนก็ได้
เอาแม่ก่อน
ว้าว โคอาล่า ตาร้องไห้ด้วย
เฮ้ย secret ไม่ออกจริงเหรอ
อย่าบอกหนู น่ารัก
<laughs> ก็น่ารักอยู่แต่ secret ไม่
แต่ secret หนูได้อันนั้นแล้วไง
ใช
อันไหนคือ secret
่ แล้วไปเอามาให้
2,000 years later.
ที่แล้วน้องกายหยุมมาได้หนึ่งตัว
ใช่
เป็น super secret ตาร้องไห้
super secret
ตากลิ้ง นี่ไงแล้วก็น่ารักอยู่นะ
ตัวนี้ก็น่ารัก
เอาตั้งตั้งตั้ง
นี่ดูซิเรามีตัวอะไรบ้าง
ได้ super secret ด้วย
มี super secret แล้วก่อนหน้านี้
อ้า ว
ค่ะกดติดตามช่องสกายสกุล Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มา